นี่ก็ใกล้จะสิบโมงแล้วนะหวังว่าปราเกียจะไปจากที่นี่ อาเลียฉันว่าปราเกียคงเล่นแง่ไม่ยอมไปแน่ๆเลย เห็นไหมมันเล่นใหญ่สร้างซีนขนาดนั้นนะฉันว่ามันต้องเล่นแง่แน่ๆเลย คอยดูเถอะ ทุกคนพี่รัฐ คุณป้าคะคุณลุง พี่สะใภ้มิตาลิไปไหนกันหมดเนี่ย
ว่าไงว่าไงอาเลีย
พี่สะใภ้มิตาลิ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ไปที่ห้องของพี่อาบี แล้วดูให้ทีว่าผู้หญิงไม่มีหัวนอนปลายเท้าคนนั้นยังอยู่ในบ้านหลังนี้ไหมถ้ายังอยู่ก็ลากออกมาเลย
เออ ฉันฉันเหรอ
แล้วเธอชื่อมิตาลิหรือเปล่าล่ะ
สวยแล้ว
มองอะไรคะคุณป้า ถ้าว่างนักก็ไปดูสิว่ามื้อเช้าพร้อมหรือยัง อะ หวังว่ามื้อเช้าของฉันจะวิเศษวิโสเกินกว่าของคนอื่นนะ เพราะตอนนี้ฉันเป็นใหญ่ในบ้านหลังนี้แล้วเข้าใจ
โอ้พระเจ้า นางลงมาทำไมเนี่ย ฉันเลยพลาดโอกาสวางมาดลากนางออกมาจากห้องเลย เสียดายจัง ไม่ได้ใช้มือใช้แรงเลยสักที จ้องหน้าทำไมยะ เดินต่อไปสิได้เวลาออกไปจากบ้านหลังนี้แล้ว จำไม่ได้เหรอ ฮะแล้วไหนกระเป๋าเสื้อผ้าล่ะยังจะมากอดอกอีกฉันไม่ช่วยถือหรอกนะเข้าใจไหม เออเออเดี๋ยวนะฉันพูดอะไรผิดทำไมต้องทำหน้าดุด้วยเอออาเลียอาเลียต่างหาก ที่ที่บอกให้ฉันมาพูดแบบนั้นน่ะ นี่ตกลงจะอยู่หรือจะไปกันแน่เนี่ย วางมาดหน้าดุ ทำกับเราแบบนั้น ทำได้ยังไงกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเธอก็เห็นเองธนุว่ามันจะร้องไห้มาขอร้องฉันแค่ไหนให้ฉันให้อภัยและยอมให้มันอยู่ต่อมันไม่มีที่ไป มันเล่นใหญ่สร้างซีน เธอว่าฉันควรจะทำยังไงกับมันดีล่ะ เธอจะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะด่ามันแล้วไล่มันออกไปจากที่นี่เองถ้ามันยังกล้าอยู่แล้วก็ใครจะห้ามเธอได้ล่ะ บังอาจนัก ใครอนุญาตให้เธอนั่งลงต่อหน้าฉันกันยะ ฉันบอกให้เธอออกไปจากที่นี่ก่อนสิบโมงเช้าภายในวันนี้ ยังเหลืออีกหนึ่งนาทีให้เธออยากไปเงียบๆหรืออยากดังล่ะ
เธอจะทำยังไงถ้าฉันปฏิเสธที่จะไป
ฉันจะไล่เธอออกไปถ้าเธอกล้าปฏิเสธอีก
งั้นก็ลองสิ
พี่รัฐ อาคัต โรบิน
อาเลียเสียงดังไปแล้ว แบบนี้คุณย่าได้ยินแน่เลย ต้องไม่ปล่อยให้คุณย่าลงไปได้ ไม่งั้นคุณย่าอาจอาการทรุดแบบเมื่อวานอีก จะ
อาบี ข้างล่างมีอะไรกันเหรอ
เอาไม่มีอะไรครับคุณย่าสุขภาพคุณย่าสำคัญกว่านะครับอย่าไปสนใจเรื่องอื่นเลยครับผมสัญญาทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยครับตอนนี้คุณย่ากลับเข้าห้องก่อนนะครับทำใจให้สบายพักผ่อนจนกว่าจะหายดีนะครับ เรื่องอื่นๆนะผมจะจัดการให้เรียบร้อยเองครับคุณย่า
อย่ามาพูดแบบนี้กับย่านะ บอกย่ามา
คุณย่า อาเลียให้เวลาปราเกียออกจากที่นี่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับจากเมื่อวานนี้และตอนนี้ก็หมดเวลาแล้ว
หลานน่ะไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ปราเกียจะไม่เป็นอะไร ย่าจะไม่ปล่อยให้เป็นแบบเมื่อวานอีก ย่าจะไปสั่งสอนอาเลีย ต่อให้เป็นเจ้าของบ้านคนใหม่ก็ตาม แต่ก็ยังไม่มีวัยวุฒิสูงกว่าย่าแน่ ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครน่ะเป็นใคร ย่าน่ะไม่อยากใช้อายุเป็นข้ออ้างหรอกนะ แต่บางครั้งเด็กสมัยนี้ก็เหลือเกินจริงๆ ต่อให้เธอไล่ย่าออกจากบ้าน ย่าก็ไม่กลัวหรอก ย่าจัดการเองไปอินดู
โอ้ ขอขอขอ
คุณย่าครับคุณย่า
พี่รัฐอาคัต
นี่อะไรกันนักหนาเนี่ยตะโกนกันทำไม ว่าไงมีอะไรครับ